นักวิทยาศาสตร์พวกนี้ได้เอาซากมัมมี่มาสแกนลำคอหรือบริเวณคอหอยเพื่อสำรวจว่าเสียงของมัมมี่นั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร โอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Roblox และตอนนี้ก็มาอยู่ในโหมดของ ro wizard
Wingardium Leviosa.
พ่อมดแม่มดWizard World อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ที่จริงผมก็อยากซื้อ Hogwarts Legacy มาอยู่นะแต่เนื่องด้วยจากราคามันค่อนข้างที่จะแบบ
Tô melhor.
เราก็ไปเล่นของ Roblox ดีกว่านะเนื่องจากเราเป็นเด็ก Roblox นะครับ เอ้ยมีให้เลือกด้วยเหรอนี่ไงมีนกฮูกฮูกฮูก lion บ้านงูในน้อง <laughs> free time อ๋ออุ้ยเราต้องเรียนเหรอคือเราต้องเรียนด้วยเหรอแบบไม่มีแบบไม้กวาดนี่ไง นี่ไง เอ้ยขี่ได้เอ้ยมันมีนี้ด้วยอ่ะเอ้ยมาถึงก็ โอ้ขี่ไม้กวาดเลยว่ะเฮ้ยเราเก่งเหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้มีมิวโอเค อ้าว เช็คเมลก่อนไอ้นางโอเคขอบคุณที่เล่น ro wizard สำรวจก่อนตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไรอะนะที่จริงผมจะเอาไว้เล่นกับเพื่อนแหละแต่เผอิญว่ามันไม่อยู่อะนะ เฮ้ยคาถาปะเนี่ย Glacius อ๋อ F Attack เนี่ยมันมี Attack ด้วยเหรอ Stupefy Stupefy What the hell โอเคโอเค โอเคโอเค อุ้ยคาถาเท่ว่ะคาถาป้องกันโอเค อ๋ออู้คาถา Attack มีเยอะมากคาถาป้องกันก็มีเหมือนกัน Unlock 5อ๋อคือผมต้องสะสมไอ้นี่เหรอ เฮ้ย เราลงไปสังหารมันได้ปะ เลือกคาถาโจมตีนี่เลย ไม่โดนมันใช่ไหมไม่โดน ไงไอ้น้องไงไอ้น้องจังหวะนี้ ฮ่า คืออะไรอุ้ยคาถา โอเคคาถาถูกแล้ว คาถาฮะเนี่ย อุ้ย อ๋อ เฮ้ย <laughs> ได้คาถานี้ละไอ้น้องไหนเอาอีกเอาอีก เอ้าผมขี่ไม้กวาดผมเก็บไอ้นั่นดีกว่าง่ายกว่าเพราะวันนี้ไม่มีเรียนเลยนะแซดแล้วก็ไปสำรวจพื้นที่ดีกว่าว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่มีให้ทำอะไรตัวนี้ให้ทำอะไรเนี่ยสวัสดีครับ work in progress โอเคกำลังพัฒนา <laughs> เรามีมอนอยู่ตรงนี้ด้วย อุ้ยคาถา อ่าฮะอุ้ยอุ้ย อุ้ยเจ็บไหมเนี่ยไอ้น้องไม่รู้ซะแล้วพี่เป็นใคร ป๊าบ ป๊าบ ไม่ตาย โอเค คือคาถาหนึ่งใช้ได้ทีละรอบนะฮะอันนี้ก็ นี่ พอหมดเราก็ต้องหยิบมาใหม่ป๊อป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 ประมาณนี้นะฮะคือเราไปเรียนมาเราต้อง unlock ด้วยใช่ไหมเนี่ยใช้5เนี่ยใช้สีเขียวๆนี่นะฮะนี่คืออะไร unlock อุ้ยน้ำแข็งโง่คืออะไรอันแรก use to unlock door อู้ปลดล็อกว่ะปลดล็อกประตูวินการเดียมเลวิโอซาเอ้ยคุณไอ้นาง อุ้ย นี่มันฮะ ตัวไร <laughs> ตัวไรก็นึกว่าไม่สนุกนะฮะเกมมันก็สนุกดีอุ้ยที่เลือกคาถา ไอ้น้อง เอ้ยแค่นี้ชิวๆปลดล็อกอะไร โฟมอส คาถาอะไรวะ ไม่ใช่ นี่ปะเฮ้เฮ้เฮ้เติมได้ระบังมาแล้วอุ้ย ฮะไอ้ต้นไม้มีความลับแฮะ ผมซื้อนี่ก่อนเพื่อปลดล็อก skill นะฮะ โอเค แบบอยู่ดีๆมันก็โยกลงมาอะไรเงี้ยหรือว่าเราต้องใช้เวทโจมตีก่อน เฮ้เฮ้เฮ้ ทำอะไรไม่ได้ดิ เอ้ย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  เฮ้ยต้นไม้เอียงดูหน้าผมอย่างนี้ผมก็เบียวแฮร์รี่พอตเตอร์พอตัวเลยนะท่านผู้ชม วีพอตัวเลยอะ <laughs> อุ้ย ไอ้น้อง มีอะไรบ้างแถวนี้ อุ้ย ป่าลึกลับอย่างนี้มันต้องเป็นคาถาคำสาปแน่นอน คาถาอะไรครับคำสาป อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่อุ้ยนี่ไงอู้ใช้8อู้คาถาน้ำไอ้น้องอุ้ยเท่ว่ะ
มึงอยากโดน
เอ้ยผู้คุมวิญญาณยา อุ้ยป่านี้อันตราย ร้ายแรงไม่น่าได้เออจริงด้วยบินมาไม่ได้อุมอน <laughs> ตายโดนอย่างนี้ตายนะ นี่ไง นี่ไงยิง โอเค อุ้ย ก็ชิลเหมือนกันนะเนี่ยแต่อันตรายนะฮะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าถ้าโดนจับไปมั่งเราจะโดนอะไรนะฮะอุ้ยเรียนแล้วก็หายไปดีกว่า กีมีนิโอ อ๋อนี่ไงอุ้ยคำสาปโอ้คำสาปปั๊บ อุ้ยอุ้ย นั่นคือตัวผมเองเหรอ คาถาแยกเงาพันล่างไงน้องมันคือกิมินิโอต่างหากอุ้ยเล่นไปเล่นมาชักติดเลยเนี่ยคือเราได้ไปหาคำสาปใหม่ๆด้วยไปบ้านแฮกริดปะ แฮกริดอยู่บ้านหรือเปล่า น็อกน็อก โอเคเราตามหาคาถาที่ปลดล็อกโอเค นายไม่มีวันหนีฉันได้หรอกฉันจะไปหาของกันนะโอเคเดี๋ยวมาอู้บ้านเฮกิตเลย มีอะไรบ้างเนี่ย โอเคปิดไปนะเดี๋ยวเขาหาว่าบุกรุกนะคำสาปนี่ไง กิมิโอ มันแค่เสกผมออกมา <laughs> มันไม่มีอะไรเลยของกอกด้วยว่ะ บาร์เกอร์ เฮ้ยอาจจะเป็นถ้ำแมงมุมไอ้น้องแปะ ไม่ได้ผมต้องใช้คาถานี้ yeah อ๋อจริงด้วยแมงมุมว่ะ ทำอะไรไอ้น้องพี่อยู่บนไม้กวาดทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก นี่เลย อู้ทีละ20มันยิงมาได้ต้องรีบฆ่ามันละ อ้าว easy ไม่ยากนี่หว่า <laughs> โอเคผมรู้แล้วว่าวิธีจัดการกับใยแมงมุมนะให้ใช้คาถาอุ้ยอู้ตกใจหมดเลย เกมมันทำให้ฉันใจเมื่อกี้เกมคนตายอุ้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 ยเช็ดโอ้เช็ดโอ้เช็ด อุ้ยเอามาบ้า อย่ากัดอย่ากัด อย่ากัดอย่ากัดอย่ากัดโอ้ชอ อุ้ยหลบหลบจุกจุก โอ้ย บ้าละเดี๋ยวมันเก็บได้ใช่ไหมผม มันเก็บได้ อ๋อ เฮ้ยคาถาไอ้น้องคาถาอะไรวะ บิลูบับลิโอบับลิโอเฮ้ยคาถานี้ใหม่ว่ะท่านผู้ชมโจมตี10อู้ โอเค บนยอดภูเขาสูงสุดมันต้องมีคัมภีร์คำสาปลึกลับอาวาดาเคดับบ้าข้าอยากเรียนศาสตร์มืดที่แท้จริง ศาสตร์มืดหาให้ข้าเรียนเดี๋ยวนี้ คือเราสามารถดูเอลกับเขาได้ไงท่านผู้ชม อุ้ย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 อ้าวคนละบ้านไอ้น้องแล้วมัน PVP กันได้ด้วยเหรอทันทีเลยอะนะ คือคนละบ้าน PVP กันได้เลยน่ากลัวอุ้ย spell นี่ไงไอ้นี่มี47 spell ไว้ท่านผู้ชมต้องระวังไว้แล้วแหละ อึ๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บอ่าฮ่า ตกแล้วไอ้น้อง เอามันตายเลยวู้เราสังหารนักเรียนหนึ่งคนได้ คาถาไม่เยอะเลยอ่ะอุ้ยฮ่าฮ่าฮ่า โอเค คอฟันโดคอนฟันโดคาถาโจมตีใหม่ให้ไหม ขอให้เป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่ะ อุ้ย curse unlock ได้เลย มันจะสุ่มศัตรูที่โดนคาถาผม วิ่งเดินนั่งแล้วก็กระโดด สุ่มนะฮะเวลาจะไล่คาถาต้องพูดด้วยนะเดี๋ยวมันไม่เท่ คาถาโจมตีใหม่
Yes, sir.
วู้ ชี่ เฮ้ยเดี๋ยว ตัวบ้าละเงาอะไร พี่น้อง อุ้ยเดี๋ยวมันดิมันอันนี้มันเอาโอ้ย ขึ้นดิขึ้นดิ ไอ้น้องคาถาเยอะซะเปล่า ยิงซ้ำ โธ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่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  เฮ้ย อุ้ยโอ้ยสะท้อน ไหนไปไหนมานี่ กิ้ง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าโอเค อุ้ยเอาต้นไม้ต้นคุณต้นไม้โอ้โห โอเค ไปได้อยู่ไปได้อยู่ เฮ้ย เอาล่ะที่ไม่คุ้นเลย ท่าน รอ เฮ้ย โคตรเท่เลย เอื้อ <laughs> ไม่คุ้นเลย ไม่คุ้นเลยอันนี้โอ้ curse ว่ะคือนี่ต้องใช้ใส่คนอ่ะผมลองไปใช้ใส่คนสักคนดิใช้ใส่น่ะ <laughs> ว้า บูม <laughs> อุ้ยอุ้ยเจ็บปะเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองใช้โปรเทคโต โปรเทคโตเอ้ยอุ้ยตึงตึงตึง
Skip it up and
บูมไอ้ละแกคนที่เข้ามาใหม่ เอามีโดนว่ะเอาโดน นะลูน บูม นี่ไง นี่ <laughs> อุ้ยโอ้มาเจอมาคาถาใหม่พอดีเลย คาถาอะไรทำไมมันอยู่ลับจังวะเคิร์ดเหรอไม่ใช่แฮะ ชามอุ้ยชามใหม่ว่ะ ผมเพิ่งเคยเห็นชามใหม่เนี่ยแหละคือท่านผู้ชมครับผมไปเจอใน YouTube มานะฮะมันแบบมันให้ลองคาถาปลดล็อกนะที่ตรงนี้นะที่สังเกตง่ายมีบันไดนะครับเนี่ย เฮ้ย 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 อ๋อเหยียบได้มันกระจกอ๋อคาถาอะไรวะ เว้ยคือเคิร์ดปะไม่ใช่เคิร์ดนะ นี่ไงเฮ้ยคาถาดีนะเนี่ยสร้างหลุมดำไว้ท่านผู้ชมโอ้โห15ไม่ใช่คำสาปหรอกเป็นเวทเฉยๆนะฮะ ป๊าบนะฮะเวทอะไรไม่รู้นะฮะหยิบมาก่อนอุ้ย ไลนิ่งเหรออุ้ยสายฟ้าวะท่านผู้ชมหัวล็อก10บาหมัก โอ้โห เออสักที คอนฟิงโกโอเค attack ว่ะโอ้9ฮึบ เฮ้ยดำลงไปได้ เขาบอกให้มาตรงนี้ปั๊บปั๊บ มา เอ้ย เอาอ๋อออกมาได้ด้วย เอ้าว้าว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 อุ้ยอุ้ยเอาไปไหนเอาไปไหนอะไปไหนไปไหนพี่อู้อู้ เออเอ้ยเอ้ยโอ้ ฮะ โอ้ได้ท่าใหม่แฮะ Summon Fire from Dragon โอ้นี่ไงผมได้อีกแล้วแต่คาถาที่ผมได้มานะฮะก็จะเป็นคาถาโจมตีนะเป็นคาถานี้นะครับสร้าง fireball ไป เท่เท่นะฮะยิงได้2รอบอะเหลือเชื่อไหมท่านผู้ชม เอาเฮ้ย โอ้ยเจ็บจริงๆนะเจ็บจริงๆเฮ้ยเจ็บเจ็บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายมันตายแน่อุ้ยอะไรวะเนี่ยพายุพายุ ห้องเรียนกลายเป็นห้องสงครามมันไม่มีเรียนนี่หว่ามันทำสงครามกันในห้องเรียนได้เลย ไม่มีผิดกฎแล้วแต่เลยพี่ ro wizard ก็น่าจะมีแค่นี้นะก็เป็นเกมที่สนุกนะสนุกนะฮะผมเล่นมาก็เกือบ2ชั่วโมงเลยนะครับตัดคลิปมาก็ไม่รู้จะเอ้ยอะไรวะนะ โอเคบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO ครับบ๊ายบายจ้า